หาเงินได้จากการมีชื่อเสียงนะครับ คนเหล่านี้มีสัญลักษณ์นะครับ หรือมีเส้นไหนเราตามมาดูกันนะครับสำหรับคนที่มีวาสนาในการที่จะหาเงินที่จะได้จากชื่อเสียงเนี่ยเขาจะมีเส้นวาสนาที่เกิดจากเนินจันทร์นะครับ แล้ววิ่งตรงขึ้นเนินเสาร์นะครับ แล้วก็มีเส้นแขนงที่แตกจากเส้นวาสนาเส้นเนี้ย วิ่งตรงขึ้นเนินอาทิตย์ หรือที่เราเรียกว่าเส้นอาทิตย์นะครับ ถ้าเส้นอาทิตย์เส้นนี้คมชัดสวยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีเครื่องหมายร้ายนะครับ ชื่อเสียงเขาจะโด่งดังนะครับ และเขาจะประสบผลสำเร็จไปมากกว่านั้นนะครับ ถ้าเขามีสัญลักษณ์ดอกจันนะครับ อยู่ปลายเส้นอาทิตย์เส้นนี้นะครับ ซึ่งจะบ่งบอกเลยว่าเขาจะเป็นคนที่โด่งดังจนถึงขีดสุดนะครับ เป็นคนที่โด่งดังมาก เพราะฉะนั้นเวลาเขามีชื่อเสียงเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ชื่อเสียงของเขาเนี่ยเปลี่ยนหรือว่าสร้างให้เป็นเงินได้นะครับ สังเกตพวกเน็ตไอดอลนะครับ พวกนี้ก็จะ เปลี่ยนจากชื่อเสียงที่เขามีอยู่เป็นเป็นที่รู้จักเนี่ยมาเป็นเงินได้จากการรีวิวอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ อันเนี้ยอาศัยชื่อเสียงนะครับในการที่จะสร้างฐานะนะครับ